สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมนายเต่าเกมเมอร์เซียเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมา เล่นกันในมินิเกมเบสบอลอีกแล้วนะครับโอเค รอสักครู่นะครับ อาจจะมีแหลกนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ <coughs> โอเค เก็บเรียบ กล่องเปิดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อไปกลางกันเลยนะครับ ผมไม่ได้เซียนนะครับอย่าว่ากันนะครับ อ้าวโอ้ต่อผิด ดีนะเราทำสำรองไว้ จึ๊บ ไปต่อเออเพื่อนเราต้องสานต่อ โอ้โห ไม่อุดเตียงกันเลยเหรอ เราจะไปเกียนกันนะครับ ขอแรกที่ขุดก่อน จึ๊บ ก็ดาบหนึ่งอัน โอเค เอาบล็อกมา โอเค จึ๊บ เดี๋ยวเราไปอุดเตียงก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีคนไปอุดเตียงกันเลย โอ้ยแหลก โอ้ได้สีเขียวมานี่ก็ คงจะตู้มนะครับ อ๋อ เกียร์ฟาร์มเหล็กรัวๆเลย มีเหล็กแล้วก็ฟาร์ม เยี่ยมเลย อ้าว ขึ้นไม่ได้เว้ย แป๊บหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บ โอเค อีกสักหน่อยแล้วกัน เอากล่องหน่อย เอากล่องมา เฮ้ย ขอสี่กล่อง ขอสี่กล่อง เยี่ยม โอ้ กระตุก กระตุก โอเค ฝั่งละสอง ตรงนี้ จึ๊บ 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 โอเค ไป ลุยต่อ อุ้ย สีเขียวไปถึงกลางแล้วดูสีเราดิ โอ้โห เพิ่งไปถึง เอ้ย บวกแล้ว บวกแล้ว อือหือ เฮ้ย นาย ไปแล้ว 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 เกียร์แล้ว โอ้ โอ้ เกียน เกียน yes โอ้ เกียนลีโล เกียน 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 โอ้โห ดาเพชร โอ้โห ดาเพชร เอื้อ แหลก แหลกแป๊บ <laughs> นายตายแล้วเพื่อน สีเขียวเรียบร้อย อ้าว เฮ้ย เพื่อนออกไปหมดแล้วอ่ะ สีเขียวยังเหลืออยู่ มาคนเดียวก็ซ่าได้นะครับ เออ ยัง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  เฮ้ยนายนาย เออเอื้อโอ้โห อือเกือบแล้วเมื่อกี้ โอเค เช็คก่อนเตียงเรายังปลอดภัยดีหรือไม่ อ่าปลอดภัย เออเฮือ ผมนี่สตัน ทางเดินหายไปไหน ใครบังอาจขุด เหลือใครบ้างเนี่ย เออจะ แล้วนี่ไม่มีดรอปเลยเหรอโอ้โห ใครมาวะเตียงก็ยังปลอดภัย ผมว่าแล้วมันต้องบั๊ก อืม อุตส่าห์ไปทุบเตียงช่างมัน ไหนๆฝั่งนั้นมันก็ตายหมดแล้วโอเค ออกเลยแล้วกัน โอ้เย่ จีจีว่ะ อืมกูดเกมกูดเกม เออเราจะเล่น เซิร์ฟไหนดี อ่ะเซิร์ฟนี้ว่ะ ผมอยู่ทีมสีน้ำเงิน โอ้ไม่มีคนเข้าเลย อ้าว ไฮครับสวัสดีครับ โอ วี ไอ พี บวกด้วย ผมเป็นคนธรรมดา อาจจะ อย่าบอกนะว่าผมพิมพ์ผิดเอาใหม่ใหม่ อะจึ๊บ อือฮึ โอ้คนเริ่มเข้ามาแล้ว โอเค เราอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่ขี้เกียจเข้าออกหลายๆรอบ เดี๋ยวค่อยเอาไว้เป็นคลิปหน้าละกัน วี ไอ พี นะครับ ไม่สอนนะผมไม่สอนเป็น วี ไอ พี นะ ก็ดูเอาครับย้อนดูคลิปเอา เมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูแล้ว โอเคเดี๋ยวรอช่วงเข้าแข่งเลยนะกันนะครับ ถ้ารอนี้ก็อาจจะนาน โอเค เริ่มแล้ว โอ้แมปนี้ เป็นแมปผมไม่ชอบเอาซะเลย เฮ้ยเราอยู่สีน้ำเงินเราต้องโหดสิเพื่อน อึ เห็นเหล็กไม่ได้ เป็นโรคชอบฟาร์มเหล็ก เพื่อนเราไปทำอะไร อ้าว เดินไปแล้วก็เดินตก โอเค กระตุกเอาเอาเอา แลกบล็อกซะหน่อย คือคุณไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอครับเพื่อนครับ ไม่คิดจะทำอะไรเลย อืม จึ๊บจึ๊บ หมดแล้ว เล็กเร็วเร็วเร็ว เงอะ เขียงปลอดภัยเงอะอ้าว เขียงยังไม่มีใครต่อมานะ ถือว่าซิลเรายังปลอดภัยนะครับ จึ๊บ Come on man อ้าวหมด แลกอีกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวแลกกล่อง จะทำให้เตียงเรามีความ แข็งแกร่งขึ้นในทันทีนะครับถ้าเรามีกล่อง อ่ะเพื่อน อ๋อเพื่อนเรามีกระจกเพื่อ ผมแลกกล่องมารอแล้วกันนะ โอ้ ต่ออย่างนี้ผมยอมเลย พี่แกต่อได้เมฟมาก โอ้ตอนนี้พี่แกกำลังจะไปเกียร์นะครับ เยี่ยมเลย ตรงนี้จึ๊บ จึ๊บ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปกลางกันดีกว่า เผื่อมีโอกาสเราจะได้เกรียนนะครับ ที่ขุดสำคัญ อุ๊ยแมวชุดเกาะเราไม่ต้องการ เพราะว่ามันบั๊ก รัวๆกันเลยทีเดียวนะครับเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอเค ผมคิดว่าอุปกรณ์เราคงพร้อมแล้วนะครับ เพื่อนเรา นูบ what what this dead เพื่อนเราไปไหนแล้ว อ๋อไปถึงกลางแล้ว โอ้ดีใจด้วยเพื่อน นายโหดมาก เดี๋ยวเราจะเป็นสปอนเซอร์คอยสนับสนุนเรากันนะเพื่อนนะ โอ้ฝั่งนี้ปล่อยลงจ้องเลย เผื่อเขามาเกียน น่าจะแค่นี้แหละไป Disco Ball ต่อมาเชื่อมกันสิเพื่อนเอ๋ย คงนี้ออกเผื่อจะมีโจรมา แอบขโมยเราอือ ต้องต่องี้นะเพื่อนเอ๋ย ผมลืมแลกไปหนึ่งอย่าง มันก็สำคัญนะนะ เพื่อนเรานี้น่าจะโหด บวกรัวๆ เราลืมแลกอาหารครับท่านผู้ชม ผมมีอะไรจะบอก ซึ่งเรามีเหล็กเจ็ดอัน เราจะนำไปทำอะไรดี ฉะนั้น ผมจะทำ ดาบตีบวกเลเวลสุด อือฮึ เหลืออีกสองอัน เราจะแลก เออ โอเค เพื่อเตียงเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ อืม ผมเหมือนได้เห็นชื่อใครบางคน เฮ้ย เช็คดิ มีเขียนปะวะ ไม่น่าจะมีนะครับ ปลอดภัย ปลอดภัย ตัวนี้ก็อืมใส่กล่องมาแล้วกัน คือเราตอนนี้เราต้องไปบวกยาวๆ เรามีน้ำใจเราต้องเอาดาบไปให้เพื่อน อืม เพราะว่าเพื่อนเราออกไปตัวเปล่านะเมื่อกี้ ขออย่างเดียว ผมอย่าเดินตกก็พอแล้วครับ ยิ่งแหลกๆอยู่ อืมซบอาหารไป เอออิ่ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนาย โอ้ อือหือ เยี่ยมมากเลย มันเนียนเตียงผมนะครับ อืม ชนะหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเจ้าๆนะฮะ โอเค ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ เอาเจ้าอืออือ ผมสตันไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าน่าจะเป็นตัวปลอมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ See you again.